นี่ทุกคน วันนี้ชายเกิลได้รับบัตรเชิญจากบันนี่แหละ บันนี่อ่ะเชิญชายเกิลไปเปิดตัวบ้านใหม่ของบันนี่ที่อยู่ใต้สะพานลอยน่ะ คนมีใครอยากไปดูกับชายเกิลบ้าง ชายเกิลนี่อยากไปสุดๆเลยอ่ะ อยากรู้แล้วว่าบ้านบันนี่หลังใหม่ใต้สะพานลอยมันเป็นยังไงบ้าง นี่ชายเกิลก็ถึงใต้สะพานลอยแล้ว ว่าแต่บ้านใหม่บันนี่อยู่ตรงไหนของสะพานลอยแล้วเนี่ย แล้วชายก็จะหาเจอไหมเนี่ย
ยำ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 อร่อยจังเลยอ่ะ
ช่องนี้ก็ไม่ใช่
โอ้ยดีนะวันนี้ตุนไว้ยำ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 
ใครก็ได้ยินเสียงออกมาจากตรงเนี้ย
อืมเฮ้ยเสียงใครพึมพำพึมพำหน้าบ้านเราเนี่ยวันนี้วันหยุดแท้ๆเลย
เฮ้ยบันนี
ใครเนี่ย่
ชายเกิลเองไง หู
ชายเก้าจะมาทำอะไรหน้าบ้านฉันเนี่ย
ย เอ้าก็เธอให้บัตรเชิญฉันมา
อ๋อลืมลืมลืมวันนี้จัดปาร์ตี้แหละโอ
หูยฉลองบ้านใหม่เธอเหรอเนี่ย
้ย ใช่เธอคนแรกเลยนะที่มาบ้านฉันเนี่ย
หุยว่าแต่เธอเชิญใครมาอีกเหรอ
ไม่มีนะ <laughs> โอ้ยเข้ามาก่อน
เฮ้ย โอ้โห บันนี่
อะไร
ทำไมมันดูแบบเต็มไปหมดเลยเนี่ย
โอ้ตรงนี้เตียงฉันเองชายเกิลบางทีฉันก็ขึ้นไม่ถึงข้างบนเนี่ยฉันก็นอนข้างล่างเนี่ยโอ้แล้วต้นไม้นี้เอาไว้แทะเล่นเวลาเบื่อเบื่องาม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 า <laughs> โอ้แล้วข้างในนี้เป็นห้องรับรองของฉันแต่มันไม่มีทีวีนะชายเกิลเธอไม่รู้จะอยู่ได้หรือเปล่านี่ฉันปิ้งไก่รอเลยเนี่ย
เธอเป็นปลวกหรือเป็นกระต่ายเนี่ย นี่เธอปลูกแตงโมด้วยเหรอ
ใช่แตงโมนี่ไว้กินเวลาหิวแล้วก็ดอกไม้ไฟ
บันนี่
อะไร
ถ้าเธอจะอยู่ขนาดเนี้ยฉันว่าเธอไปตั้งแคมป์ไหม
ไม่อันนี้ก็ไม่ได้ตั้งแคมป์ในบ้านบันนี่เอง
จะว่าไปเธอก็จัดบ้านสวยเหมือนกันนะเนี่ย
แต่ว่าเล็กไปหน่อยชายเกิลออกไปดิเกะกะว่าแต่วันนี้จะชวนฉันไปไหนเนี่ย
วันนี้ฉันตั้งใจจะมาดูบ้านเธอโดยเฉพาะเลยอะแล้วฉันก็พาน้องๆทุกคนมาดูด้วยแหละ
หรอเดี๋ยวขอ ไม่ให้ดูแล้ว
เอ้าปิดบ้านแล้วเหรอ
ปิดบ้านแล้ว
เฮ้ยแล้วบันนี่เธอก่อไฟไว้ตรงนู้นไฟจะไม่ไหม้บ้านเธอเหรอ
มันจะไม่ได้ไงชายเกิลก็มันก็มีก้อนหินกั้นไว้เนี่ยมันจะไม่ได้ยังไงเธอจะรู้ดีไปกว่าฉันได้อย่างไรนิ่ง
ก็เนี่ยเธอก่อกองไฟ แล้วเธอย่างไก่ไว้อย่างเงี้ยไก่ไม่ไหม้หรอ
ก็อุ่นมันไว้ตลอดเวลามันจะได้อร่อยไงไหนลองชิมดูอร่อยไหม อันนี้อร่อยอะ
เออเออเออบันนี่ฉันเห็นเธอตั้งแคมป์เอ้ยไม่ใช่ตั้งแคมป์ฉันเห็นเธอก่อ
อะไรนะ ว่าไงบ้านบ้าน บ้านฉันชายเกิลอืม
อ๋อบ้านบ้าน <laughs> ฉันเห็นบ้านเธอเป็นอย่างนี้แล้วฉันรู้สึกอยากไปตั้งแคมป์เลยอะบันนี่
ผมไม่ต้องไปหรอกชายเกิลเนี่ยนอนบนโซฟาฉันเนี่ยได้บรรยากาศตั้งแคมป์เลยเนี่ยตรงนี้มันไม่มีหลังคาหันไปดูบนฟ้าสิโอ้โหเวลาฝนตกนะไฟก็ดับแล้วแต่ถ้าเกิดว่าอยากนอนสบายๆเนี่ยที่เตียงเนี่ยมันมีเพิงอยู่ข้างบนเป็นหลังคาชายเกิลรับรองว่าฝนไม่สาดแน่นอน
โอ้ โอ้โห แต่ว่ามันไม่ได้บรรยากาศอะดิบันนี่มันไม่ได้วิวอะ
มันไม่ได้วิวเหรอโอ้โหทำไงอะคราวเนี้ย
นี่เลยบันนี่
ว่าไง
ไปตั้งแคมป์ริมทะเลกันไหมบันนี่
ได้เลยแต่ก่อนอื่นแต่แป๊บแป๊บชายเกิล
ทำอะไรหรอ
เดี๋ยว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 ล็อกบ้านแป๊บ เอ เดี๋ยวล็อกบ้านแป๊บเดี๋ยวคนอื่นรู้ว่าบ้านฉันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวขอปิดบ้านก่อนโอเคคราวนี้ก็ไม่มีใครรู้แล้วคิดว่าเป็นกองขยะกันทั้งนั้นแหละ
เอาจริงตอนแรกนะ ถ้าฉันไม่ได้ยินเสียงเธออะฉันไม่รู้เลยว่าตรงเนี้ยเป็นบ้านนะเนี่ย
จริงป่ะเนี่ยชายเกิลดีแล้วฉันไม่อยากให้ใครรู้นี่บ้านฉันขอปิดบ้านดีๆก่อนโอเคล็อกเรียบร้อยว้ายบ้านพัง
อุ้ยบันนี่ หลังคา
เดี๋ยวค่อยกลับมาซ่อมก็ได้ชายเกิลว่าแต่เราจะไปตั้งแคมป์ที่ไหนเอ่ย
ไปตั้งแคมป์ที่ทะเลกันเถอะ
โอเคไปกันว่าแต่จะไปยังไงกันเนี่ย
เมื่อกี้ฉันเห็นรถโซฟาของเธออะเอาออกมาได้ปะ
อ่าอ่ารอแป๊บหนึ่ง เธอนี่ลำบากลำบนจริงๆเลยนะชายเกิลมีบ้านตั้งหลังใหญ่ไม่ซื้อรถไว้ลงรถก็มีมามาขึ้นเลยเร็วต้องให้ฉันเอารถโซฟาฉันมาตลอดเลยโอ้โหกว่าจะไปถึงทะเลเนี่ย
มัน ฉันขึ้นแล้ว
เล่นเอาเหนื่อยพอดีไป
ไปเลย
ว้าวโอ้โหทะเลที่นี่น้ำใสมากเลย
ใช่บันนี่ โอ
นี่แน้
ว้ายเธอชนฉันทำไมเนี่ย
่ชนชายเกิล โอ้โหน้ำยังใสอะชายเกิลดูสิ
ใช่ ว่าแต่ไม่เห็นปลาเลยอะทำไมไม่มีปลาเลยเนี่ย
นั่นนะดิโอ้ว่าแต่ทำไมถึงมาเกาะนี้เหรอชายเกิล
ก็เกาะนี้มันอย่างสวยเลยไงบันนี่ มาแล้วบันนี่
เอาเนี่ยแล้วมันชนฉันนี่อีกชายเกิลอะไรของเธอเนี่ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ได้ได้จะชนใช่ไหม
ไอฉันขับขึ้นฝั่งแล้ว
ได้ โอ้ยถึงแล้วโอ้โหเกาะนี้สวยสวยน้ำทะเลก็ใสใสโอ
นี่ไงฉันเลยชวนเธอมาตั้งแคมป์ที่นี่ไง
้ แล้วเธอเอาอุปกรณ์กางเต็นท์มาปะเนี่ย
เฮ้ไม่ได้เอามา
อ้าวแล้วลืมได้ไงเนี่ยแล้วเราจะทำไงดีเนี่ย
เราก็ค่อยไปหาที่พักพิงใต้ต้นไม้อะไรแถวนี้ไง
โอ้โหนี่เธอดูแบกิวมาเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ยสวัสดีครับสาวน้อยขณะนี้เราอยู่กันที่เกาะร้างโดยที่ว่าแบกิวบันนี่กับแบกิวชายก็ไม่ได้เอาของอะไรมาเลยตอนนี้นะครับแบกิวบันนี่คิดว่าเราควรที่จะไปหากิ่งไม้ใบไม้มาทำเพิงเพื่อที่จะทำเป็นเต็นท์นะครับโชคยังดีนะครับที่เรามีเจ็ตสกีอยู่สองลำโดยหนึ่งลำเนี่ยม่องเท่งไปบนชายหาดแล้วนะครับแล้วคราวนี้ใครจะลากลงทะเลให้เนี่ยชายเกิลเธออยู่บนเกาะคนเดียวไปเลยบันนี่กลับบ้านแล้วดีกว่า
ไม่เอาจ้ะมาถึงนี่แล้วบันนี่อย่าเพิ่งกลับสิ
ว้า ย ชายเกิลจะอยู่ก็อยู่ไปบันนี่กลับดีกว่าไปแล้วจ้า
อุ้ยเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิบันนี่อย่าเพิ่งไป
อู้ ทิ้งชายเกิลไว้นี่แหละ
อุ้ยไม่นะเอ้ยบันนี่กลับมาก่อน
อ้ายช่วยด้วยอ้า
<laughs> ยาย
ยโอ้ ชายเกิลเธอดีฉันหนีออกจากเรือได้ยังไงเนี่ย
โอ้
ว้ายดีนะวันนี้เหาะกลับมาได้โอ้ย
<laughs> ในที่สุดเธอก็ต้องมาเล่นน้ำอยู่ริมชายหาดกับฉัน
ชายเกิลเธอนี่แกล้งฉันตลอดเลยแฮ่รอบนี้จะจับได้หรือเปล่าล่ะ
เฮ้ย อุ้ย
ไปดีกว่าว้า
วายบันนี่เธออย่าไปเลย
อ้ายเอาอีกแล้ว ชายเกิลเธอนะชอบแกล้งฉันอยู่เรื่อยเลยเนี่ย ก็ได้งั้นเราไปสำรวจป่ากัน
โอเค เราต้องไปหาฟืนมาก่อกองไฟด้วยนะ
อ่าตอนนี้นะครับจุดจุดนี้เนี่ยเราอยู่กันในป่าเกาะล้างนะครับบันนี่เนี่ยกำลังจะมองหาเส้นทางการจัดตั้งแคมป์นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเจอทางขึ้นไปบนเนินนะครับอุ้ยเรามีต้นมะพร้าวนะครับ มื้อนี้เราน่าจะกินลูกมะพร้าวกันนะครับน้ำมะพร้าวคงอร่อยแถวนี้นะครับเขาบอกว่ามีสัตว์เลื้อยคลานสัตว์ดุร้ายอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่าบันนี่ไม่เห็นสัตว์ป่าแม้แต่ตัวเดียวเลยเห็นแต่ดอกไม้ดอกอะไรเนี่ยเต็มไปหมดใช่เกิลมันคือดอกอะไรเนี่ย
ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่า
โอ้โหดอกสีชมพูฝั่งนี้มีเขี้ยวด้วย
เฮ้ยยังกระดอกไม้กินคนเลยบันนี่ดูดิ
โอ้แต่มันมันเป็นเกสรนะใจก็ไม่เห็นมันทำอะไรเราเลย
ฉันคงดูหนังมากไปอ่ะบันนี่
โอ้โหดอกไม้ใหญ่มากเลยนี่ก็ใหญ่มากเลย
เฮ้ยมันดูสวยมากเลยอะเธอดูสิ
เนาะสีชมพูด้วย
ใช
เด็ดดอ่กนี้กลับบ้านกันดีกว่าอืดอุ้ยฉันเด็ดได้แล้วชายเกิล
เอ้ย บันนี่ ฉันว่าเรากินน้ำหวานจากดอกนี้กันไหมโอ้ยบันนี่
อ้าวชายเกิลเธอโดนดอกไม้ทับตายนี่
โอ้ยมันหนักมากเลยอะเธอโยนใส่ฉันน่ะ
ฟื้นมาก่อนฟื้นมาก่อนเดี๋ยวปั๊มหัวใจให้สามสองหนึ่งฮึบ
ได้
ตายดีนะบันนี่ปั๊มหัวใจ
ฟื้นแล้ว
ซี พี อาร์ ชายเกิลเป็นนะว่าแต่ที่นี่ไม่มีสัตว์เลยนะชายเกิลปลาก็ไม่มีสักตัวเนาะ
เออใช่ แล้วอย่างนี้เราจะทำอะไรกินกันดีอะปลาก็ไม่มีให้จับอะ
โอ้แต่ดอกไม้พวกนี้เหมือนดอกไม้กินคนเหมือนที่ชายเกิลว่าเลย
แต่ว่ามันไม่ขยับนะ
มันมีเขี้ยวด้วยนะ นั่นน่ะดิไม่เห็นขยับอะไรเลยว้าย
เอ้า บันนี่เธอเป็นอะไรอะเป็นลมแดดเหรอ ตรงนี้ก็ไม่มีแดดนี่
ดอกไม้ทับดอกไม้ทับอีกแล้วชายเกิล ซี พี อาร์ ให้ฉันหน่อย
ได้ได้ได้เดี๋ยวฉัน ซี พี อาร์ ให้เธอเองอึ๊บ
โอ้โห ขอบคุณมากชายเกิลโอ้โหฉันติดอยู่ในดอกไม้ช่วยด้วย
เอ้าเธอไปติดอยู่ในดอกไหนแล้วเนี่ย
โอ้ยดีนะกระโดดออกมาทันเอว่าแต่เราดอกไม้พวกนี้ไปทำบ้านได้นะฉันว่า
เฮ้ยใช่เลยบันนี่
แต่พวกนี้มันดูเหี่ยวเหี่ยวแปลกๆอะอุ้ยดอกนู้นดีกว่าชายเกิลมันเคลื่อนที่ได้ด้วย
อุ้ยมันวุบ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 
เฮ้ยเจ๋งดีแฮะนี่มันดอกอะไรเนี่ย
โอ้ยดูดูสิมันมีเถาวัลย์ด้วยอะ
โอ้โหนี่มันดอก้อะไรกันนี่
โอ โอ้อย่างสวย้เลยอะ
โอ ยสวยมากเลยอะข้างหลังมันขยับดุกดิกดุกดิกด้วยชายเกิล
เฮ้ย
เอฉันว่าเราเอาดอกนี้ไหมมันมีเถาวัลย์ด้วยอะเราเอาไปผูกไว้ข้างล่างเป็นเปลแล้วเราก็ทำห้องนอนตรงนี้
ก็ได้นะ ดีเลย
เอเดี๋ยวเอามีดเอามาก่อน
นี่มันนี่ใช่เราต้องตัดนะ
ใช่เราต้องตัด
อึ๊บอึ๊บฉันกระโดดไม่ถึงอ่ะ
นี่ มีดนี้พอได้ไหมชายเกิล
เฮ้ยพอได้อยู่ตัดเลย
โอเคนะฉันจะตัดนะหนึ่งสองสามอุ้ยโดดไม่ถึงอืด
โอ้ย
อืด
ฮึบฉันพยายามกระโดดไม่ถึงเหมือนกันน่ะ
อืดชายเกิลโดดถึงเปล่า อืด
อุ้ย
เอ้ย
ต้นไม้อุ้ยบันนี่เธอตัดโดนมาหรือยังเนี่ย
ฉันรู้สึกว่าต้นไม้มันขยับชายเกิล
ฉันก็รู้สึกว่ามันขยับเหมือนกัน
ว้ายมันขยับจริงด้วย
อุ้ย
ไปนะมันต้นไม้กินคนจริงด้วยชายเกิลหนีเร็ว
เว้ ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
ว้าย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเอ้ยชายเกิลโอ้ยฉันโดนพิษมันเจ็บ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 ว้าย
โอ้ย โอ้ยบันนี่เธอระวังโอ้ย
ช่วยด้วยชายเกิลหนีดีกว่าเร็ว
เอ
โอ
้ย้
ยมันดอก
โอ้ยมันยังขยับไม่อยู่เลยอ่ะ
ดอกไม้กินคนนี่ชายเกิลเฮ้ยตรงนี้ก็มีโอ้ยตรงนี้มันขยับแล้วชายเกิล
ว้าย โอ้โหย
ว้า ยโอ้ยนี่มันป่าอะไรกันครับเนี่ย
เฮ้ยบันนี่เธออยู่ไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ยอยู่นี่ชายเกิลเรามาผิดก่อนแล้วแหละชายเกิลวันนี้ฉันว่าเราคงไม่ได้ตั้งแคมป์แล้วแหละ
นี่ฉันก็ว่าล่ะทำไมพวกปลาพวกสัตว์ไม่มีอยู่เลยอะต้องโดนต้นไม้กินคนกินไปแล้วแน่เลย เธอหาอะไรอะ
เฮ้ยเจอแล้ว
ปืนอะไรบันนี่
นี่
เฮ้ยเธอมีปืนไฟ
ฉันว่าเราจัดการมันได้แล้วแหละชายเกิลรอบนี้น่ะ
เผามันให้หมดเลยให้มันสิ้นซากไม่งั้นมันก็จะกินสัตว์ป่ากินสัตว์ทะเลไปหมดอ่ะเฮ้ยเฮ้ยสำเร็จ
เย้
เย่เย่เย่อุ้ยข้างในยังมีอีกเต็มเลยเราต้องไปจัดการ
อย่าเผาให้หมดว้าบันนี่แลมโบ เผาแบบอัตโนมัติวัด
เฮ้ยวันนี้เธอเผาตัวเองตายด้วยปะเนี่ย
โอ้นี่ไงนี่ไงเจ้าตัวการเผาให้หมดอย่า ไงล่ะเจอบันนี่เข้าไปหงอยกันละสิแต่ละตัวน่ะรู้สึกดีชายเกิลได้เผาหมดแล้ว
เฮ้ยฉันว่า
เฮ้ยมันโผล่มาจากดินชายเกิลไอ้ที่เผาบนดินมันไม่ใช่
เมื่อกี้มันไม่ใช่ตัวจริงมันอยู่ตรงนี้
ชายเกิลฉันเผามันไม่ตายนะ
ยังโชคดีนะที่มันมีเถาวัลย์ดึงไว้อยู่อ่ะ
แต่ว่ามันก็ขยับได้เรื่อยๆนะชายเกิลไปบันนี่จนตรอกบันนี่จนตรอกชายเกิลช่วยด้วย
ยิงได้ไหมเนี่ย
โอ้ยเลือดไม่ลดเลยนะ โอ้ยมันดันบันนี่ออก
เฮ้ยมันตามบันนี่ไปทางนู้นแล้วเหรอ
ใช่ชายเกิล
โอ้ย
ว้า
อุ้ยมันดำดินลงไปแล้วว้าย
มันโหดมากชายเกิลดูสิ
โอ้
โอ้ชายเกิลจัดการมันจัดการมันจัดการมันเร็ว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 เราจัดการมัน มันโหดมากเจอแค่สองดอกที่ขยับได้นะดอกที่เหลือมันตายหมดแล้ว
มันปล่อยกันลูกกระสุนอะไรออกมาด้วยบันนี่เธอเห็นไหมเนี่ย
เห็นอยู่ชายเกิลยิงมาเร็ว
โอ้ยนี่ฉันลงมาทะเลอีกรอบแล้วนะเนี่ย
ชายเกิลดีมากล่อมันล่อมันไว้ล่อมันไว้บันนี่เอาปืนมาแล้วชายเกิลโอเคชายเกิลทำดีมาก
ว้า
ยโอ้โหชายเกิลเธอกระเด็นกลับบ้านเลยเหรอเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยลางไม่ดีอีกแล้ว